ฉลาดไหมยายตะ ตัดทั้งเครือกินไม่ทัน เลาะเอาแบบนี้ เลาะมากิน ทีละหวีนี่เอาไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกนี่เอาบันไดนู่นเอาบันไดปีนขึ้นไปเลาะเอา เอาสองหวี ให้ยายพรหวีหนึ่งเราเอาไปหวีหนึ่งยายพรเอาไว้ให้แล้วในครัว เอาไปทั้งหมดเลยมันกินไม่ทันเนาะ <laughs> โอ้ย เอามาไม่หมด <laughs> ดูหวีหนึ่งเหลืออันหนึ่งเดี๋ยวมันสุกใกล้จะสุกเดี๋ยวใกล้จะสุกก็มาเลาะเอาอีก ตัดมันก็สุกพร้อมกันกินไม่ทันเนาะเก็บมะละกอไปตำส้มตำให้พี่หมื่นกินวันนี้ โอ้ยนี่ยอดอันเนี้ย ตอนนั้นเด็ดๆก็เห็นมีลูก แต่ยายพรบอกว่าลูกก็ไม่ติด นี่เก็บมะละกอไปตำส้มตำให้พี่หมื่นกิน กินกับปลาทอด ไม่มีผักอะไรให้กินตำส้มตำวันนี้จะให้พี่หมื่นกินเสาวรสเมื่อวานกินอันเนี้ย ผลไม้เนาะกล้วยหมด กินไม่ทันหรอกเน่าหมดไปเดี๋ยวจะปอกมะละกอสับ กินส้มตำกับปลาทอดแล้วก็ผลไม้ก็คือเสาวรสนะคะ วันนี้ได้มะพร้าวมาอีกลูกหนึ่งหลังบ้านยายนี่แหละกำลังพอดีเลย เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บ มีอยู่ 4-5 ลูกกำลังน่ากินเลยเนี่ย เก็บมาผ่าดู จะผ่าให้ดูนะคะ เนื้อยังไม่หนาเท่าไหร่รออีกนิดหนึ่งยังบางอีกนิดหนึ่งได้แล้วมะละกอปลา เดี๋ยวไปผ่าไอ้นั่นให้พี่หมื่นก่อนอะไรนะเสาวรสโอ้อีกถุงหนึ่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปดูก่อน เต็มเลยเพื่อนๆเนาะร่วงเต็มสระเลยเดี๋ยวจะล้างสระแล้วนี่ <laughs> เห็นไหม <laughs> เสาวรสเสาวรสจะตัดทิ้งก็เสียดาย <laughs> พุทราก็เต็มเลยเนี่ยเนาะ จะล้างสระก็ อะไรอ่ะ มันหนาว อากาศมันเย็นอุ้ยนั่นขนุน เดี๋ยวไปเก็บไว้ดีกว่า เอาไว้เนี่ยมันเริ่มแก่แล้ว เอาไว้เดี๋ยวมันสุกร่วงทิ้งเสียดาย ปีนี้มีลูกเดียว ปกติปีที่แล้วกินจนอิ่มเลย เนี่ยอีกวันสองวันเตือนยายหน่อยเด้อ จะไปเก็บไว้ เก็บไว้ให้มันสุก ถ้าล้างสระปีนี้ตัด โอ้ยนี่มัน เต็มเลยนี่ เสียดายเด้ตัดออกเนาะ นุ่นร่วง ไม่ได้เก็บเลยนู่น
Und die Bauern jetzt zuliefern, ich habe
อะไรนะ
in Westdeutschland ist es wirklich nach wie vor so familiengeführte kleinere Höfe oder in Westeuropa, in
ไอ ผลไม้พี่หมื่น ต้องกินผลไม้ทุกวัน
Ostdeutschland oder in Osteuropa sind es dann zum Teil eher so riesige
กล้วยหมด เอาเสาวรสให้กิน
Farmen.
Ja, die Größenordnungen in Osteuropa, in Polen, Tschechien, Ungarn,
เสาวรสสลับไปกับ ส้มโอ กล้วยหมด กินอย่างนี้แหละแฟนยาย
Rumänien sind, wenn man von der
ทอดปลากับตำส้มตำเรียบร้อยอาหารพี่หมื่นนะคะ นี่กินกับส้มตำปลาทอด แค่นี้แหละแล้วก็ เสาวรส
Große Bauernhöfe oder